สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เราไปเก็บข่าวกันค่ะบนโซฮูกันต่อนะคะ ข่าวนี้แหมมีคนอ่านนะคะ 3-4 ล้านเลยค่ะ ดีมากเลย อาจจะด้วยว่ามีชื่อของเสี่ยวจ้านเนาะแล้วก็จั่วหัวประมาณว่าเนี่ยเสี่ยวจ้านเนี่ยไม่มีโชคดีนะคะ ในเรื่องของนางเอกที่เขาแสดงด้วยเลย เพราะว่าเสี่ยวจ้านแสดงมา 7 ปีแล้วก็ยังแบบได้นางเอกที่ยังไม่ตรงใจท่านผู้ชมอยู่ดี เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงหรือเปล่าบทความเขียนว่าอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีคำถามด้วยว่าหรือว่าเหล่านักแสดงหญิงไม่ยอมร่วมแสดงกับเขานะ เอ๊ะจุดนี้เนาะพวกเราฟังแล้วก็ทะแม่งทะแม่งจริงเหรอใครๆก็อยากจะร่วมงานกับเสี่ยวจ้านหรือเปล่าเอ่ยเรามาดูกันนะคะว่าบล็อกเกอร์เขียนว่าอย่างไรบ้างบล็อกเกอร์ไม่ได้ลงชื่อนะคะเขาบอกแค่ว่าเขามาจากมณฑลเจียงซีค่ะก็เริ่มต้นว่าเสี่ยวจ้านนั้นกำลังนะคะมีผลงานละครหลายเรื่องเลยนะคะที่ผ่านมาแล้วก็โปรเจกต์นะคะหลังจากนี้ต่อไปก็ไม่ใช่ซีรีส์แบบธรรมดาธรรมดานะคะนอกจากนี้ยังมีภาพยนตร์ด้วยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสดีของเสี่ยวจ้านมากเลยที่จะได้พัฒนาทั้งสายละครแล้วก็ภาพยนตร์ค่ะเดิมทีนั้นนะคะไฮไลท์ในอาชีพการงานของเสี่ยวจ้านเนี่ย ก็มีอยู่เป็นประจำแต่ใครจะรู้ว่าก่อนเริ่มถ่ายทำเนี่ยมันมักจะสร้างความฮือฮาได้ตลอดเวลาเพราะว่าพอกำหนดชื่อพระเอกว่าเป็นเสี่ยวจ้านแล้วนะคะทุกคนก็จะเพ่งเล็งว่าใครหน้าที่มาเป็นนางเอกนะคะอย่างเช่นในตอนที่เป็นมังกรหยกใช่ไหมคะภาพยนตร์เนาะหวงรงนะคะหรือว่าอึ้งยงอ่ะคนมารับก็โอ้โหเขาก็ลุ้นกันใหญ่ต้องเป็นไข่หน้านะคะแล้วก็มาตกอยู่ที่จวงต้าเฟยซึ่งบางคนก็จะงงๆใครจวงต้าเฟย <laughs> แต่ไม่นะแอดวานไม่งงนะคะเพียงแต่ว่าคนจีนบางกลุ่มเขาบอกว่าทำไมไม่เป็นคนอื่นหรืออะไรเงี้ยคือเวลาที่ประกาศนะคะรายชื่อของผู้ที่เป็นนักแสดงคู่กับเสี่ยวจ้านปุ๊บเนี่ยทุกคนจะเกิดความฮือฮาขึ้นมา ฮือฮาแล้วก็แบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะคะกลุ่มหนึ่งก็คือมีเสี่ยวจ้านเล่นใครเป็นนางเอกก็ช่างเถอะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็ยังไงดีนะทำไมไม่เป็นนางเอกคนโน้นคนนี้คนนั้นนะอะไรเงี้ยทำไมต้องเป็นคนที่ประกาศชื่อมาก็เข้าใจได้นะคะแล้วก็ปฏิกิริยาไม่ได้รุนแรงเกินไปนะเท่าที่ได้สังเกตดูนะคะแล้วก็มีแค่การวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็การเป็นกระแสซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะแฟนคลับของคุณเสี่ยวจ้านก็จะรอชมผลงานของคุณเสี่ยวจ้านนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีข้อที่ตำหนิอะไรมากมายค่ะส่วนในสายตาของผู้ชมนะคะก็คือผู้ชมเองก็จะรู้สึกว่าเสี่ยวจ้านเลือกนางเอกเนี่ยวนๆวนๆก็คือมีไม่กี่คน <laughs> มีไม่กี่คนนะคะแต่อาจจะเป็นไปได้ที่ ด้วยความที่เป็นเสี่ยวจ้านด้วยนะคะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกนางเอกด้วยเขาก็คงจะมองเห็นว่าใครที่แบบมีความใกล้ชิดสนิทสนมเนาะก็จะแบบร่วมมือกันมีมิตรภาพดีๆยกเว้นเสียแต่ว่านายทุนอยากให้นางเอกท่านนี้เล่นด้วยจริงๆนะอะไรเงี้ยก็เอามาซึ่งเสี่ยวจ้านก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะอย่างเรื่องตำนานจังไห่เองก็บทสรุปมาตกอยู่ที่จางจิงอี้นะคะก็ยินดีกับจางจิงอี้ด้วยนะคะแต่ว่าการที่จะมาแสดงกับเซียวจ้านมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะเพราะว่าหนึ่งก็ต้องยอมรับตัวเองมาเลยว่าเป็นบิวหนึ่งไม่ได้บิวหนึ่งต้องให้เซียวจ้านไปถูกไหมคะแล้วก็แน่นอนว่าตัวของเซียวจ้านเองด้วยออร่าอะไรของเขาเนาะหน้าตาด้วยอะไรด้วยเนี่ยก็มีนางเอกที่มาแสดงคู่กับเขามีไม่กี่คนที่เรียกได้ว่าเหมาะสมคู่ควรกับความหล่อประมาณนี้ <laughs> เสี่ยวจ้านเป็นผู้ชายที่หน้าทั้งสวยทั้งหล่อนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนางเอกก็จะต้อง มีดีมีออร่ามาอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าอะไรก็ตามค่ะก็พอแสดงกับเสี่ยวจ้านปุ๊บก็ดูเหมือนว่านะคะออร่าของเสี่ยวจ้านจะบดบังนางเอกด้วยก็ต้องยอมรับจุดนี้กันให้ได้นะคะแล้วก็พออยู่ในเฟรมเดียวกันเนี่ยก็ ดูไม่ค่อยโดดเด่นเมื่อเทียบกับเสี่ยวจ้านอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่มีอยู่ในเนื้อความข่าวนะคะแล้วก็ผลงานนะคะที่ทำให้เสี่ยวจ้านแบบว่าทุกคนอยากจะให้เสี่ยวจ้านได้คู่กับนางเอกบ้างแต่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเสี่ยวจ้านนั้นแบบเป็นพระรองอย่างเรื่องโอ้ My Emperor นะคะเรื่องนั้นเสี่ยวจ้านรับบทเป็นพระรองนะคะเป่ยถัง <laughs> เป่ยถังโม่หรันนะคะซึ่งก็เป็นตัวละครที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยในตอนนั้นนะคะเขาออร่าดีไง ใน Bilibili นะคะบนแอปนั้นโอ้โหมีแต่คนพูดถึงพระรอง <laughs> พูดถึงพระรองไม่ได้พูดถึงพระเอกมากเท่าไหร่นะคะส่วนนางเอกคือเจ้ารู้ซือค่ะในตอนนั้นเจ้ารู้ซือเมื่อนานมาแล้วยังมีแก้มป่องๆอยู่นะคะก็แน่นอนเจ้ารู้ซือเองก็ถูกบดบังรัศมีโดยเสี่ยวจ้านเช่นเดียวกันในตอนนั้นค่ะเพราะว่าเสี่ยวจ้านนั้นครบสูตรแพ็กเกจมาแล้วนะคะคือหล่อ <laughs> หล่อหุ่นเรียวมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าน้องเจ้ารู้ซือมีเสน่ห์ในเรื่องอารมณ์ขันนั่นเองค่ะแล้วก็ละครนะคะเรื่องOh My Emperor เนี่ยมันเน้นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงอยู่แล้วนั่นเองค่ะแต่ว่ากลับจบลงไปด้วยการที่เสี่ยวจ้านเนาะขโมยซีนไปนะคะก็นักข่าวเขาก็เขียนประมาณนี้จากนั้นพอมาเปิดตัวนะคะปรมาจารย์ลัทธิมารอันนี้ด้วยความที่ ซีรีส์เป็นแนวมิตรภาพนะคะเพราะว่าก็ไม่มีนางเอก <laughs> เพราะตัวต้นฉบับนั้นเป็นชายชายไงเพื่อนๆก็ทำให้เกิดจินตนาการอะไรไปเยอะแยะไปหมดเลยนะคะก็เกิดการแบบจับคู่ผิดธรรมชาติขึ้นมาจะให้เสี่ยวจ้านกับหวังอี้ป๋อนั้นมีอะไรกันให้ได้เลยในมโนภาพของหลายๆท่านนะคะใจเย็นก่อนนะคะอย่าได้พูดเสียงดังไปเพราะว่าเดี๋ยวเสี่ยวจ้านกับหวังอี้ป๋อจะได้ออกจากวงการนะคะเพราะว่าที่จีนเขาไม่สนับสนุนนะคะให้ชายชายอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นก็เบาๆกันหน่อยละกันค่ะจากนั้นนะคะเสี่ยวจ้านก็ได้ร่วมงานนะคะกับหลี่ซินคราวนี้มาเป็นพระเอกเพราะว่าเรื่องก่อนหน้าโน้นเนาะไอ้ ราชันจอมหมาอะไรนะหมาป่าจอมราชันตอนนั้นเสี่ยวจ้านเป็นพระรองก็ร่วมงานกับหลี่ซินนะคะหลี่ซินเป็นพระเอกนะหลี่ซินเป็นนางเอกเพื่อนๆค่ะ <laughs> จากนั้นก็มาได้ร่วมงานกันถึง2เรื่องต่อมานะคะที่เป็นพระเอกนางเอกแบบ 100% คู่กับหลี่ซินเขาเป็นเพื่อนกันคู่นี้นะคะก็เรียกได้ว่าสนิทสนมกันมากเลยอ่ะคือเป็นเพื่อนอ่ะเป็นเพื่อนตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทในวงการอีกหนึ่งคนแล้วของเสี่ยวจ้านนะคะสำหรับหลี่ซินแต่เธอเพื่อนเยอะไงเธอนิสัยดีนะหลี่ซินต่อมานะคะเสี่ยวจ้านของพวกเราพอหันมาเล่นจีนย้อนยุคหลังจากที่หายไปนานเนาะมาไอ้นั่นนะคะลำนำกระดูกหยกโอ้โหเรื่องนี้ต้องแบบมาดันน้องเรินมินอีกทีหนึ่งแต่ว่าน้องเรินมินโอ้โหไม่รู้ว่าพลาดด้วยเรื่องอะไรนะทรงผมอะไรต่อมีอะไรคือดูไม่มีออร่าเทียบไม่เท่ากับเสี่ยวจ้านเลยในเรื่องนั้นนะคะแต่ว่าน้องเขาก็มีความน่ารักในส่วนของความเป็นน้องเรินมินแหละเพียงแต่ว่าคือเวลาที่อยู่ในเฟรมเดียวกันกับเสี่ยวจ้านแล้วอะแบบ เสี่ยวจ้านนี่เทพเลยนะคะ <laughs> เทพแล้วก็หล่อเหลามากเลยก็เรียกได้ว่าบทบังนางเอกมิดเลยนะคะแล้วแถมบทให้เสี่ยวจ้านในละครนั้นเสียชีวิตในตอนท้ายซึ่งมันผิดจากในนวนิยายต้นฉบับไปอีกนะคะมันก็เกิดคำถามขึ้นว่าคือถ้าจะเขียนบทละครแบบนี้คือจะเน้นใครเอา <laughs> เน้นใครก่อนนะคะเน้นใครก่อนทุกคนอยากดูเสี่ยวจ้านแต่ว่าไปเขียนบทให้แบบบทนางเอกอะไรเงี้ยซึ่งให้บทนางเอกมีความเด่นกว่าแต่นางเอกนั้นแบกไม่ได้นะคะแบกไม่ได้ทั้งเรื่องเลยผู้ที่แบกได้ก็คือแฟนคลับของเสี่ยวจ้านก็ต้องเสี่ยวจ้านเป็นผู้แบกละครเรื่องนั้น <laughs> สุดๆเลยนะคะงงมากว่าเปลี่ยนบทละครจากนิยายต้นฉบับทำไมนะคะเขาบอกว่าในช่วงแรกๆนะคะละครของเสี่ยวจ้านนั้นจะดึงดูดแฟนๆผู้หญิงช่วงวัยกลางคนเป็นจำนวนมากเลยนะคะแต่ว่าพอหลังจากที่ได้เล่นปรมาจารย์ลัทธิมารปุ๊บนะคะก็จะมีเด็กๆเด็กๆแบบวัยรุ่นอายุแบบ15ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็จะเริ่มที่จะติดตามเสี่ยวจ้านอย่างเหนียวแน่นด้วยนะคะแล้วก็ในตอนที่แสดงคู่กับคุณหยางจือนะคะโอ้โหตอนนั้นก็เป็นครั้งแรกที่หยางจือค่ะถูกบูลลี่ด้านรูปร่างนั่นเองเพราะว่าตอนที่เข้าฉากกับคุณเสี่ยวจ้านเนาะถ้าเพื่อนๆติดตามข่าวในจีนเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยคุณหยางจือของพวกเรายังไม่ได้เปลี่ยนสไตลิสต์หรืออะไรก็ตามนะคะผมก็ชอบไว้ผมมา <laughs> แล้วก็น้ำหนักตัวตอนนั้นยังมีแก้มป่องๆแล้วก็คนบอกว่าเธอแบบดูอ้วนเนี่ยเวลาที่อยู่เฟรมเดียวกับคุณเสี่ยวจ้านนะคะก็ทำให้ชาวเน็ตนะวิพากษ์วิจารณ์ว่าไหล่ก็ใหญ่เอวก็หนาเพื่อนๆคิดดูหยางจือตัวเล็กนิดเดียวแต่โดนชาวเน็ตจีนวิพากษ์วิจารณ์ว่าไหล่ใหญ่แล้วก็เอวหนานะคะพวกเราก็รู้สึกแบบถอนหายใจเฮ้อกันเลยทีเดียวค่ะแต่อย่างไรก็ตามก็คืออันนี้คือเขาเอาเปรียบเทียบกับเสี่ยวจ้านไงเสี่ยวจ้านคือบทคุณหมอ ตัวบางเฉียบเลยอะเพื่อนๆตัวบางเฉียบเลยนะคะเสี่ยวจ้านพระเอกตัวบางเฉียบนั่นเอง ต่อมานะคะเสี่ยวจ้านกับใครอีกอะเสี่ยวจ้านกับจางจิงอี้พอดีว่าในเรื่องตำนานจักไห่เนี่ยมันเป็นแนวแบบย้อนยุคที่เน้นแบบเขาเรียกอะไรเน้นกลยุทธ์เน้นอะไรก็ทำให้หลายๆคนก็ไม่ได้ไปโฟกัสที่รูปร่างอะไรเท่าไหร่นักนะคะ ก็ไปดูที่บทบาท เพราะมันมีความตะลึงตึงๆนะคะคือพระเอกเกือบจะตายในทุกฉาก <laughs> เกือบจะตายในทุกตอนที่มีอะไรเงี้ยมันก็ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็มีบทเลิฟซีนนะคะกับจางจิงอี้ด้วยเป็นบทจูบใช่ไหมคะทุกคนก็จะรู้สึกอู้แต่แล้วอยากเป็นจางจิงอี้เฉพาะบทนั้นบทที่แบบได้จูจุบกับทางเสี่ยวจ้านนั่นเองค่ะเอาละค่ะก็นักข่าวเขาก็สรุปนะคะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเรื่องต่อไปของเสี่ยวจ้านนะคะก็ต้องลุ้นกันว่าใครจะมาเป็นนางเอกให้กับเสี่ยวจ้านในทุกๆเรื่องเลยนะคะเพราะว่าตั้งข้อสังเกตว่าเสี่ยวจ้านนั้นก็จะเลือกนางเอกที่เคยร่วมงานกับเขามาแล้วอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็หลายเหตุผลเลยที่นักแสดงหญิงหลายๆคนนะคะมีความลังเลที่จะมาแสดง ซีรีส์นะคะร่วมกับเสี่ยวจ้านซึ่งไม่ใช่เสี่ยวจ้านคนเดียวอาจจะหมายถึงดาราชั้นนำคนอื่นๆด้วยนะคะแต่ว่าเสี่ยวจ้านก็เป็นหนึ่งในนั้นนั่นเองค่ะนั่นก็คือนะคะนักข่าวเขาสรุปมาว่าก็คือ เหล่าบรรดานักแสดงหญิงเนี่ยก็กลัวว่าจะถูกกล่าวหานะคะว่าแบบมีความต่อต้านจากแฟนคลับนั่นเองค่ะก็แน่นอน <laughs> เพราะว่าอันที่1กับที่2บอกไปแล้วเนาะในเรื่องของการถูกบดบังออร่านะคะแล้วก็เป็นบิวอื่นไม่ได้เป็นบิวหนึ่งไม่ได้นะคะนอกจากจะต้องเป็นบิวที่ตามเสี่ยวจ้านมา แล้วก็แน่นอนนะคะก็เป็นดาบสองคมอยู่แล้วการร่วมงานกับเสี่ยวจ้านเป็นการสร้างกระแสที่ดีแล้วก็สร้างโอกาสที่ดีแต่ว่าความเสี่ยงก็สำคัญนะคะเพราะว่าเหมือนกับเดินอยู่บนปลายมีดนั่นเองเพราะว่าถ้าแบบก้าวพลาดไปเพียงนิดเดียวหรือว่ามีกระแสลบขึ้นมาปุ๊บนะคะก็จะโดนถล่มทันที <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะก็เลยนักข่าวเขาก็บอกว่าเสี่ยวจ้านนั่นแหละจะต้องเป็นคนที่จะต้องพิจารณาบทบาทแล้วก็นักแสดงร่วมในอนาคตของเขาอย่างรอบคอบเพราะว่าเสี่ยวจ้านก็เป็นหนึ่งในพระเอกที่เลือกนางเอกได้นั่นเองเพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ที่เสี่ยวจ้านแล้วล่ะที่จะต้องคิดนะคะแล้วก็พิจารณาอย่างรอบคอบค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะทุกคนก็คงจะรู้ว่าเสี่ยวจ้านนั้นโฟกัสไปที่การพัฒนาฝีมือการแสดงของตนเองนะคะเป็นหลักเพราะฉะนั้นแล้วการจะหาแบบนักแสดงหญิงเราก็จะเห็นว่าไม่ค่อยจะนำแบบโดดเด่นเรื่องการจราจรมานะคะโดดเด่นเรื่องการจราจรก็อย่างเช่นไม่เห็นเสี่ยวจ้านจะได้คู่กับแบบ เถียนซีเวยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คู่ <laughs> แล้วก็มาคู่กับไปลู่ไหมก็ยังไม่ได้คู่อันนี้คือดาราจราจรเยอะๆแฟนคลับเยอะๆนะคะเสี่ยวจ้านก็ยังไม่ได้ร่วมงานด้วยเลยแม้กระทั่งน้องสาวอย่างเจ้าลู่ซือก็ยังไม่ได้เป็นพระเอกแบบคู่กันกับนางเอกแบบ 100% เลยสักเรื่องนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องรอดู ต้องรอดูว่าในอนาคตนี้นะคะ เราจะได้เห็นเสี่ยวจ้านแบบ เลือกนางเอกที่มีการจราจรแบบที่พวกเราแบบตรงใจพวกเราไหมตรงใจพวกเราไหมนะคะแต่ว่าพวกเราก็ไว้ใจเสี่ยวจ้านแหละเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราดูละครเสี่ยวจ้านคือเราจะดูเสี่ยวจ้านไง <laughs> ก็อย่างที่นักข่าวก็บอกว่าคือเสี่ยวจ้านเขาก็โฟกัสกับการพัฒนาฝีมือของตัวเองไปนะคะแล้วค่ะสุดท้ายนี้นะคะนักข่าวเขาบอกว่าเราควรเชื่อมั่นในพรสวรรค์และก็ศักยภาพของเสี่ยวจ้านชายหนุ่มคนนี้ไม่เพียงแต่หล่อเหลาเท่านั้นแต่ว่าทักษะการแสดงของเขายังพัฒนาอย่างต่อเนื่องอีกด้วยนะคะเอาละค่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นประการใดบ้างเอ่ยนะคะกับบทความข่าวนี้ก็สามารถที่จะมาร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะคะหวานลาไปก่อนนะมีความสุขกันมากๆค่ะสวัสดีค่ะ